เซตนี้นะคะ ฟ้าก็รับจบราคาหลักแสนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าทำไมถาดนี้มีราคาสูงถึงหลักแสนนะคะ ชุดนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ หลังจากที่ลงคลิปเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามไปนะคะ ก็มีลูกค้าสนใจนะ walk in นะคะนำชิ้นงานมาให้เราประเมินราคานะคะ แล้วก็ตัดสินใจขายกับทางร้านเราสำหรับชุดนี้นะคะที่มีราคาสูงนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใบด้านหน้านะคะ ใบนี้เป็นงานในยุคของรัชกาลที่ห้านะคะ ลวดลายของเขาเนี่ยจะเขียนเป็นลายจปรนะคะ แบบนี้สวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ก็คือสามารถขายได้ราคานะคะ อย่างชุดนี้นะคะที่อยู่ในพานเงินนะคะ ก็จะเป็นชุดน้ำชานะคะ สวยสมบูรณ์ครบชุด ไม่แตกไม่ร้าวไม่ซ่อม สามารถถือมาขายกับที่ร้านได้นะคะ เซตนี้นะคะ ฟ้ารับจบหลักแสนกันเลยนะคะ ใครนะคะที่มีเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม หรือว่าจะเป็นการน้ำชา อันจิ๋วหรือว่าอันใหญ่ไซส์กลางที่ร้านรับหมดนะคะ ขอแค่เป็นงานสวยสมบูรณ์แล้วก็แท้ทันยุคค่ะ ที่ร้านเน้นเป็นงานเก่านะคะ ต้องมีอายุหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานไทยจีนรับหมดนะคะสำหรับบ้านใครนะคะที่มีเครื่องกระเบื้อง เครื่องลายคราม เครื่องเงินนะคะ ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ แนะนำว่าส่งรูปผ่านไลน์มาพูดคุยราคาเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ทางร้านเรามีทีมงานไปรับซื้อให้ถึงที่บ้านค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น